สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนมิถุนายนปี 66 นะคะ เป็นคิวของชาวมิถุนนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ การแบ่งวันที่นะคะ คุณก็สามารถแบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทย เพราะว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะเมย์ทำนายให้แบบกว้างๆนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวดูละเอียดละเอียดเนี่ยก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ สำหรับรอรักเก่าเนี่ยเน้นที่เป็นการเลิกกันแล้วนะคะ ต้องเลิกกันขาดนะ ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันแต่ว่ายังเป็นสถานะแฟนกันอยู่เนี่ย อันนี้แนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะคะ จะเหมาะสมกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ กองแรกเนี่ยจะเป็นตัวตนคุณนะคะ กองที่2จะเป็นตัวตนของแฟนเก่าค่ะ แจ้งนิดนึงนะคะสำหรับแฟนเก่าที่เข้ามาดูดวงนะคะ ก็หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ ตรงกลางจะเป็นบทสรุปค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวเมย์จะเปิดไพ่สำรับก่อนนะ Magician นะคะ ดีใจด้วยค่ะ สิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วเนาะ หลังจากเลิกลากันไป อาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจนะคะ move on ไม่ได้ แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ย จะมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันค่ะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ไพ่ Judgment ว้าว ไพ่ดีมาก ไพ่5คทากับหัว แล้วก็มีไพ่High Priestess นะคะ ที่ขึ้นมากลับหัวเช่นเดียวกัน มีมองว่าคุณสบายใจมากขึ้นนะคะ ข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้รับฟัง แล้วก็ Judgment นะคะ ก็หมายถึงความยุติธรรมด้วย มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณอาจจะได้รับคำขอโทษนะคะ จากคนรักเก่า ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจ หรือไม่ก็เป็นการเคลียร์ปัญหาอะไรกันนะคะ ข้อขัดแย้งอะไรต่างๆ ก็จะแบบไม่มีแล้วนะคะ 5คทากับหัวแล้ว เราอาจจะมีการปล่อยวางก็ได้นะคะ เราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับโตขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดมากนะคะ ไพ่ High Priestess กับหัวมันก็แปลว่าเรารีแลกซ์มากขึ้น มีความเข้าใจในตัวเขามากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไปคิดอะไรซับซ้อนมากจนเกินไปกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสบายใจ แล้วก็เหมือนกับว่า move on ได้นะคะ แบบ 100% นะ ถือว่าดีมากนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับเรื่องของชีวิตทั่วไปของชาวมิถุนไม่มองว่าดีด้วย จะได้รับโอกาสดีๆค่ะ ชีวิตก้าวหน้ามากค่ะ ช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูแฟนเก่าคุณบ้างนะคะ มี Empress กลับหัวนะคะ มีไพ่สี่ดาบกลับหัว มี The Sun แล้วก็ King ถือเหรียญ หลังจากเลิกรากับคุณน่ะ เขารู้สึกไม่ดีนะคะ เขารู้สึกแบบ แย่นะคะ กับตัวเองเนาะ เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เก่าเนี่ยมันกลับคืนมาได้นะ เขารู้สึกว่า มันเป็นข้อผิดพลาดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวการเลิกรากันยังทำให้เขารู้สึกแบบเจ็บปวดใจนะคะแล้วก็มีไพ่ The Sun เข้ามาแปลว่าในช่วงของมิถุนายนจะมีสิ่งที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตของแฟนคุณทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะคะ move on ได้มากขึ้น มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะกลับมาขอโทษหรือว่าเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาได้พลังบวกมาช่วยเนาะ อยากจะบอกนะคะว่าตอนเลิกกันใหม่ๆเนี่ยตัวเขาทุกข์ใจนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณเนาะ แล้วก็ในช่วงมิถุนายนเนี่ยเขาจะมีพลังงานบวกเข้ามาช่วยทำให้เขาอาจจะคิดได้แล้วก็กลับมาเคลียร์กับคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันค่ะ 3คทาขึ้นมากับหัวนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ แล้วก็มีไพ่6คทาการเดินทางนะคะ ไพ่ Ace of Wands โอกาสนะคะ แล้วก็2ดาบที่กลับหัวการตัดสินใจ อันนี้ขอตีความเลยว่าน่าจะเป็นฝ่ายแฟนที่คิดได้ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจกลับมาเพื่อจะขอโทษคุณหรือว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะการตัดสินใจครั้งนี้ค่อนข้างจะยากสำหรับเขา แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วนะคะ เมื่อตัดสินใจที่จะกลับมาขอโทษ และได้เอ่ยปากขอโทษแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นอย่างน้อยก็ได้เคลียร์ ได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้าจะ move on ก็ move on กันได้แบบ 100% ถ้าจะคบหากันต่อก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคสนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายไพ่ในส่วนของ Oracle กันต่อเลยเนาะ ขอเวลาสับไพ่สักครู่นะคะ มี Let Your Friend Help You นะคะ มี Deception แล้วก็มี Keep an Open Mind มีโอกาสเป็นไปได้นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีฝ่ายหนึ่งแหละที่อาจจะปิดบังความจริงหรือว่าอาจจะหลอกลวงอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำอะไรลับหลังที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อมีการกลับมาขอโทษนะคะ มาขอโอกาสเนี่ย ถ้าอีกคนหนึ่งเปิดใจให้นะคะ ให้อภัยนะคะ Keep an Open Mind เนี่ย ก็จะสามารถไปกันต่อได้นะคะ ความรู้สึกอะไรต่างๆก็จะดีขึ้น แล้วก็ Let Your Friend Help You อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะต้องอาศัยคนกลางที่เข้ามาช่วยอธิบายนะคะ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ทำให้ได้ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer ค่ะ Within the next few weeks นะคะ abundance แล้วก็ opportunity มีโอกาสค่ะ เร็วๆนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือภายในเดือนมิถุนายนนี่แหละ น่าจะมีการติดต่อกลับมาเนาะ การติดต่อกลับมาเพื่อพูดเคลียร์ใจขอโทษหรือว่าขอโอกาสนะคะ opportunity แล้วก็ abundance ก็หมายถึงว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะ คุณสามารถที่จะลงเอยกันได้แบบ happy ending อันนี้จักรวาลให้พลังงานบวกมา แต่ว่าคุณเนี่ยจะตัดสินใจไปตามพลังงานหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยเนาะ เพราะว่าบางเคสเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องถามใจตัวเองว่าเราอยากจะไปต่อกับคนรักเก่าในรูปแบบเดิมไหมนะคะ ถ้าเราอาจจะไม่อยากไปต่อเขาจริงๆ หรือเราอาจจะเจอคนใหม่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะแค่เคลียร์ใจกัน แล้วก็ให้อภัยกันนะคะ แล้วก็ move on ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คุณนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมิถุนแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินเบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ chayo_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ